คลิปนี้นะครับผมจะเอาโซนิกกับเทลนะครับมาลงกรีนฮิลระดับเก้ากันนะครับเมื่อเราเอาเทลกับโซนิกนะครับลงด่านนะครับมันจะเพิ่มลิงนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเท่ากับว่าเราได้ลิงคูณสามนะครับเดี๋ยวผมลองฟาร์มดูนะครับว่าด่านกรีนฮิลระดับเก้านะครับจะได้ลิงเท่าไหร่นะแต่ละรอบนะครับ ผมจะพยายามเก็บลิงให้มากสุดละกันนะครับว่าต่อรอบนะจะได้เท่าไหร่นะ
A few moments later.
ตั้งแต่การอัปเดต patch มาครับทีมมานะครับก็เพิ่มกิจกรรมนะครับตามหาลิงได้เยอะขึ้นนะทำให้เรานะครับมีโอกาสได้สูงสุดนะผมว่าการันตีนะสายฟรีนะน่าเกินสามดาวอ่ะ ผมจะขึ้นกิจกรรมไปดูครับนี่ครับกิจกรรมนะครับที่เพิ่มมานะแต่ละกิจกรรมนะครับมันจะเพิ่มครั้งละห้าร้อยลิงนะครับถือว่าเยอะมากนะครับเป็นกิจกรรมที่ห้านะครับแค่เราแค่ไปผลิตของนะต่างๆนะเช่นผลิตเลนี่มีนะครับหรือว่าผลิตอีเกิลทานนะครับหรือว่าเป็นผลิตขวานนะครับ ก็ได้มานะครับแค่เอาโซนิกกับเทลนะครับไปผลิตเท่านั้นนะครับถือว่าไม่ยากนะครับสำหรับการสะสมลิงนะ ส่วนการตีมอนครับเหมือนว่าทางทีมงานนะครับจะปรับมาให้ขึ้นนะเหมือนกับว่าผมตีบอสนะครับเมื่อก่อนนะครับบอสอย่างแข็งเลยเดี๋ยวนี้ครับ combo รอบเดียวก็ตายแล้วนะครับ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวมาดูการตีมอนนะ นี่ครับ combo รอบเดียวก็มอนก็ปลิวแล้วนะครับ ลูกเกดไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามเก็บลิงให้มากที่สุดแล้วกันนะครับมาดูครับผมว่ารอบนี้นะครับคูณสามนะครับจะได้เท่าไหร่นะ สูงสุดนะครับผมว่าไม่เกินแปดร้อยห้าสิบนะครับในการเก็บลิงนะ เท่าที่ผมเล่นมานะ นี่ครับมาถึงบอสนะครับ ผมก็กด auto เลยครับแล้วก็ให้พยันธมานครับแล้วก็ให้คุกกี้ไฟเรา skill โจมตีครับ นี่ครับ นางฟ้าทะเลระเบิดทีเดียวก็บอสก็ปลิวแล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่ยังเวลไม่สูงนะครับก็สามารถผ่านด่านได้นะ ได้ประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะต่อรอบนะครับผมว่าตกเฉลี่ยต่อวันนะอ่าถ้าเป็นคูณสามนะครับได้ทั้งโซนิกและเทลนะก็ตกตกประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ลิงนะครับหรือบางคนก็มากกว่านั้นนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ